อำนาจนี่เขาเป็นคนดีแล้วก็มีพรรคมีพวกนะครับแต่ไม่ใช่สายนักเลงนะเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาก็ได้เป็นนายกนะฮะเริ่มมีชื่อเสียงมีเงินนะครับคนโน้นก็เข้าหาคนนี้ก็เข้าหานะครับอำนาจก็เลยจะจัดเด็กลงสส ลงเขตนั้นเขตนี้ที่นครสวรรค์นะครับเจ้าพ่อนครสวรรค์ก็เลยหมั่นไส้นะครับ เลยใช้ข้าวหลามกดซะตุยไปนะครับยังไม่มีบารมีแล้วก็อย่าไป นั่นนะครับนะครับมันยังเป็นประเทศไทยอยู่นะครับ และเป็นนักการเมืองเนี่ยถ้ายังไม่มีบารมีจริงๆนะมีศัตรูเนี่ย ขึ้นไปบนเวทีเนี่ยโอกาสจะตุยเนี่ยผมว่าเป็นไปได้สูง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่ามันไปขึ้นเวทีตามงานวัดมั่งงานบวชมั่งงานแต่งมั่ง นะครับรปภ.กันไม่ไหวแล้วครับ ผมรู้ครับว่าใครทำให้ตุยนะครับแต่ว่า จะ ตำรวจจะจับกุมใครได้อยู่ที่พยานหลักฐานนะ ทั้งๆที่รู้ว่าต้องเป็นไอ้คนเนี้ยแต่ว่ามันไม่มีพยานหลักฐาน คดีนายกอำนาจศรีชัยเนี่ยหนึ่งต้องมีวัตถุพยานคือข้าวหลาม ที่ใช้ก่อเหตุ ถ้าได้ข้าวหลามใช้ก่อเหตุตรวจพิสูจน์และจะตรงกับกระสุนที่ผ่าน ร่างกายของนายก อำนาจหรือเปล่า ตรวจแล้วต้องตรงกันนะครับ เอาคนเข้าคุกนี่ยากครับ เอาคนเข้าคุกก็ยากครับ ลำบากครับ ต้องใช้เทคนิคครับไม่มีประจักษ์พยานไม่มีวัตถุพยานนะครับ ก็จบนะครับ และยิ่งไอ้พรบอุ้มทรมานออกมาเนี่ยไอ้อุ้มหายทรมานเนี่ยนะครับจะไปเชิญตัวใครมาสอบจะเอามาถามมาเค้น ทำไม่ได้เนี่ยผมว่า เชื่อผมนะครับ มีคนตุยฟรีอีกเยอะในประเทศไทย นะครับมีคนตุยฟรีอีกเยอะในประเทศไทยจับไม่ได้ นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่ากฎหมายมาออกมาเพื่อคุ้มครองคนร้ายอย่างเดียวไม่คุ้มครองเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนเจ้าหน้าที่คนไหนมันจะไปเสี่ยงล่ะ รู้อยู่ว่าไอ้คนเนี้ย